สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ Law Today ในวันนี้นะครับ วันนี้และเวลานี้ผมอยู่ที่ศาลจังหวัดยโสธร เพื่อสืบพยานโจทก์และก็จำเลยในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์ ในช่วงแรกนั้นก็ไต่สวนมูลฟ้องนะครับศาลก็ประทับรับฟ้อง และก็ทางจำเลยก็ได้สาบานตนประกันตัวออกไป ในคดีนี้นะครับมีการเรียกค่าเสียหายถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งถ้าผมดูแล้วมันก็เกินความเป็นจริงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงในคดีนี้ ก็คร่าวๆเลยนะครับ ก็จะเป็น เพื่อนร่วมงานกัน แล้วก็มีการออกไปเปิดทำกิจการ แล้วก็มีการขอยืมเงินกัน แล้วก็มีการแขวะกันเรื่อยๆนะฮะ จนในที่สุดผู้เสียหายก็ได้ยื่นฟ้องต่อจำเลย หรือว่าลูกความผมในคดีนี้ โดยข้อความที่ ลูกความผมโพสต์ไปนั้นนะครับ อันนี้ผมจะอ่านให้ฟังว่ามันจะเข้าหมิ่นประมาทหรือเปล่า ลองพิเคราะห์ดูนะฮะ ไม่พิมพ์เยอะเพราะความจริงก็คือความจริง และผมเชื่อว่าคนที่คิดดีทำดีย่อมได้ดี ดูกันเอาครับว่าใครกันที่คบไม่ได้ ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปวัวลืมตีนคางคกขึ้นวอ ผมเปิดประเด็นไปในกลุ่มทำไมไม่มาพูดคุยกับผม ท้ายสุดก็ไม่เลิกแขวะผม ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้อง เปิดแชทเปิดข้อความมาได้เลยครับ พิจารณาดูกันนะครับทุกท่าน ใจขนาดนี้แว้งกัดกันได้เลี้ยงไม่เชื่อง เมื่อสักครู่นี้เบรกไปสักครู่หนึ่งนะครับพอดีต้องขอขอบคุณและก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ท่านทนายเกิดผลโทรเข้ามาทักทายกันนะครับ แล้วก็โทรเข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องของการต่อสู้ในคดีนี้ด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ดีใจดีใจนะฮะที่พี่เกิดผลเข้ามาเอาละครับเมื่อสักครู่นี้ผมอ่านข้อความโพสต์ให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ประเด็นที่ ทำให้เราต้องเสียเปรียบก็คือ การโพสต์สลิปการโอนเงิน แล้วก็เป็นการระบุตัวตนว่าจำเลยของผมเองเนี่ย ไปพูดพาดพิง นะครับ แต่ในการ ที่เราจะต่อสู้ให้ลูกความนั้น ผมก็จะมองไปในลักษณะคือ 2 ประเด็นด้วยกันนะครับ ก็จะมีในลักษณะก็คือ ไม่มีเจตนานะครับในเรื่องของการที่จะหมิ่นประมาท และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการแสดงความเห็นเพื่อความชอบธรรมป้องกันตน หรือส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตาม ครรลองคองธรรมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็มีฎีกาที่ 1545/2513 ที่บอกว่าการทะเลาะโต้เถียงกันด้วยความโกรธถ้อยคำโต้ตอบกันถือว่าไม่มีเจตนาใส่ความไม่เป็นความผิดหมิ่นประมาท โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายไม่มีอำนาจฟ้อง ตรงนี้นะครับผมจะต้องนำสืบให้ได้ต่อเนื่องว่าการโต้ตอบกันนั้นมันต่อเนื่องกันไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันขาดตอนกัน ด่าวันนี้อีก 4-5 วัน ก็มาค่อยมาโต้เถียงกันใหม่ ตรงนี้มันจะ ถือว่า ไม่ได้โต้เถียงกัน มันต้องต่อเนื่องกันนะครับ นี่คือการต่อสู้ที่ผมเลือกไว้ 2 หัวข้อ และที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตนะครับ เพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือว่าป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามครรลองของธรรมข้อนี้สำคัญเลยทีเดียว เราก็ต้องป้องกันสิทธิของเรานะครับ เอาละครับนี่คือการต่อสู้คร่าวๆที่ผมจะต่อสู้ในวันนี้ ก็ขอกำลังใจสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะว่าจะ ทำให้ลูกความผม ชนะคดีนี้หรือเปล่า แต่ความจริงก็คือความจริง เราทำหน้าที่ของเราในฐานะทนายความให้ดีที่สุดขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมครับ